คุณกำลังฟัง สวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์
จากที่ตอนนี้โรงพยาบาลหลายๆพื้นที่ค่ะได้เริ่มระบบบริการด้านสาธารณสุขตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข เจอแจกจบนะคะที่จะเชื่อมโยงเข้าสู่การเป็นโรคที่ดูแลได้ด้วยตนเองมาตั้งแต่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งมาตรการเจอแจกจบนี้ค่ะเป็นการปรับตัวของมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขในการดูแลผู้ป่วยโควิดค่ะเนื่องจากว่าการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานั้นโรคส่วนใหญ่ไม่รุนแรงนะคะกลุ่มนี้แค่เป็นการเฝ้าระวังอาการก็ดูแลตามอาการแล้วก็หายค่ะนั่นคือที่ไปที่มาในการดูแลรักษาแบบเจอแจกจบหมายถึงว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้มีอาการเพียงเล็กน้อยนะคะซึ่งก็จะเป็นประชากรส่วนใหญ่ของกลุ่มโรคโควิดโอมิครอนที่ไม่มีความรุนแรงการดูแลรักษาก็ไม่ได้ต้องใช้อะไรมากนะคะเปรียบเสมือนกับว่าเราเป็นไข้หวัดแต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้ค่ะต้องดูแลอย่างต่อเนื่องแต่ถ้าเจอเมื่อไหร่ก็จะมีการแจกยาเปรียบเสมือนไข้หวัดที่ต้องให้ยาตามอาการอาจจะได้ยาฟาวิพิราเวียอันนี้ก็แล้วแต่ตามอาการนะคะถ้าเป็นไข้ก็กินยาลดไข้ไปนะคะถ้ามีน้ำมูกก็กินยาลดน้ำมูกและทางโรงพยาบาลต่างๆเขาก็จะมีการติดตามอาการ สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนั้นค่ะไม่มีอาการก็ถือว่าเป็นปกตินะคะเป็นการนำไปสู่โรคประจำถิ่นนั่นเองซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะผู้ฟังโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเป็นโรคติดต่อที่ร้ายแรงที่เราจะต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดแต่ช่วงหลังนี้ค่ะส่วนหนึ่งแล้วพี่น้องประชาชนเองได้รับวัคซีนพอสมควรค่ะทำให้โรคที่มารอบหลังไม่ว่าจะเป็นโควิดสายพันธุ์เดลต้าความรุนแรงของโรคก็จะลดลงเพราะว่าส่วนหนึ่งน่าจะมาจากประสิทธิภาพของวัคซีนด้วยนะคะก็ทำให้กระบวนการรักษามีการเปลี่ยนแปลงไปในกลุ่มที่ไม่เสี่ยงก็ดูแบบเจอจ่ายจบแต่ถ้าเป็นผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะกลุ่ม หกศูนย์แปด นะคะถึงแม้ว่าจะมีอาการน้อยก็ต้องดูแลแบบเข้มนิดหนึ่งนะคะคือต้องดูแลแบบ Home Isolation อยู่ที่บ้านก็จะติดตามอาการทุกวันจนครบ เจ็ดถึงสิบ วันในขณะที่ผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองคนที่ลงปอดแล้วมีอาการหายใจหอบเหนื่อยมีการขาดออกซิเจนเนี่ยกลุ่มนี้ต้องมารักษาที่โรงพยาบาลนี่คือหลักการรักษาโควิดสายพันธุ์โอมิครอนนี้นะคะโดยวิธีการสังเกตอาการค่ะส่วนหนึ่งของผู้ติดเชื้อโควิดมักจะไม่แสดงอาการนะคะและส่วนหนึ่งอาจจะมีการแสดงอาการซึ่งจะมีการแสดงอาการที่เล็กน้อยเหมือนกับคล้ายกับหวัดธรรมดานะคะมีครั่นเนื้อครั่นตัวมีน้ำมูกจมูกไม่ได้กลิ่นมีอาการคันในคอลักษณะมีการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นเชื้อสายพันธุ์ใหม่ค่ะที่มีการแพร่กระจายง่ายและในช่วงแรกนะคะอาจจะมีผู้เสียชีวิตสูงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนติดเชื้อแต่ขณะนี้ต้องบอกว่าผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนมีอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งพัน คนค่ะซึ่งปัจจัยที่ทำให้มีส่วนเป็นอย่างนี้นะคะนั่นก็คือว่า เราทุกคนและหลายๆคนเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนนะคะโดยเฉพาะเข็มที่สามตอนนี้วัคซีนสองเข็มไม่สามารถป้องกันโควิดสายพันธุ์โอมิครอนได้ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะจังหวัดยะลาของเราเนี่ยมีการฉีดวัคซีนกระตุ้นภูมิเพียงแค่ร้อยละแปดเท่านั้นค่ะอยากฝากเชิญชวนคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะมาเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นถึงแม้ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือว่ากลุ่มวัยหนุ่มสาวก็ควรได้รับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะเพื่อที่จะมาลดการติดเชื้อลดการเสียชีวิตลดการป่วยหนักได้นะคะและยิ่งผู้สูงอายุค่ะยิ่งต้องมาฉีดเลยนะคะแล้วก็กลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวยิ่งต้องฉีดค่ะเพราะหากเราติดเชื้อขึ้นมานะคะยิ่งมีโรคประจำตัวก็จะต้องยิ่งฉีดนะคะและการดูแลตนเองในระบบ Home Isolation หรือว่า เอช ไอ เนี่ยคือต้องดูแลรักษาตัวเองให้ดีต้องดูแลภูมิต้านทานของตัวเองให้ดีค่ะซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โรคหายเร็วทำร่างกายของเราให้แข็งแรงนะคะพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้เยอะๆกินยาแล้วก็ดูแลอาการนะคะงดรับประทานอาหารที่เป็นปัจจัยเสี่ยงแล้วก็ระวังตัวเองไม่ให้ไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นนะคะโดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ที่มีเจ็ดโรคเรื้อรังนะคะเพราะฉะนั้นค่ะอยู่ที่บ้านนะคะมีการแยกกับตัวอยู่ในบ้านเดียวกันนะคะเราต้องแยกการนอนด้วยกันแยกการใช้เครื่องใช้ส่วนตัวด้วยนะคะไม่กินข้าวด้วยกันแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาหรือเรื่องของการใช้ห้องน้ำนะคะถ้าที่บ้านมีห้องน้ำหลายๆห้องแยกใช้ไปเลยนะคะหรือถ้ามีห้องเดียวคนที่ติดโควิดต้องใช้ห้องน้ำเป็นคนสุดท้ายนะคะแล้วก็หมั่นทำความสะอาดหมั่นล้างมือแล้วก็จุดสัมผัสบริเวณต่างๆลูกบิดประตูหัวฉีดต้องทำความสะอาดด้วยน้ำสบู่หรือว่าแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะซึ่งต้องบอกว่าณขณะนี้ให้เราทุกคนคิดเสมือนว่าคนรอบข้างเราเนี่ยเขาติดโควิดนะคะเราจะได้ปลอดภัยเราจะได้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการสวมใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือยังคงเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่รวมถึงการฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งเข็มสองหรือว่าจะเป็นการบูสต์เข็มสามเข็มสี่ก็ตามนะคะเพื่อให้เรานั้นห่างไกลจากโควิด สิบเก้า แต่เมื่อใดก็ตามที่เราตรวจหาเชื้อด้วย เอ ที เค ผลเป็นบวกขึ้นสองขีดเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าเราติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วถ้าอาการไม่รุนแรงมากค่ะผู้ฟังโทรไปที่สายด่วนของพื้นที่อำเภอเบตงนะคะ ศูนย์ หก สาม แปด สาม หนึ่ง สี่ ห้า แปด หก ได้เลยนะคะหรือว่าจะติดต่ออสมนะคะสสมในพื้นที่ชุมชนของท่านก็ได้แต่ถ้ามีอาการหนักอย่าปล่อยไว้นะคะรีบโทรไปเลยที่สายด่วน หนึ่ หกหกเก้า ค่ะ หรือว่าจะเป็น ศูนย์ เจ็ด สาม สอง สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ได้นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโควิดเนาะ มาตรการเจอแจกจบ ให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจกันนะคะ มาตรการนี้เป็นอย่างไรนะคะ เจอแจกจบนะคะ ถ้าเราอาการไม่รุนแรงนะคะ มีการแจกยาให้ก็กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านนะคะ ถ้าเราอาจจะแบบมีการแยกกักตัวที่บ้าน ที่บ้านเอื้ออำนวยนะ สถานที่เอื้ออำนวย แต่ถ้าสถานที่บ้านไม่เอื้ออำนวย เพราะว่าเราอยู่กันหลายๆคน แต่คุณติดโควิดอยู่คนเดียว คุณก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ มาเข้าสู่ระบบการรักษาเป็น Community Isolation ตอนนี้ อำเภอเบตงของเราก็มีการเปิด Community Isolation หรือว่า ซี ไอ ศูนย์กักตัวของชุมชนแล้วนะคะ ที่อาคารสถาบันพัฒนาและส่งเสริมการศึกษาระดับอุดมศึกษาเพื่อการขยายโอกาสเทศบาลเมืองเบตงนานาชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะมารองรับผู้ป่วยนะคะที่มีอาการไม่รุนแรงหรือว่ากลุ่มสีเขียวนะคะ ที่มีผลตรวจโควิด สิบเก้า เป็นบวกมาเข้ารับการรักษากรณีที่ว่าที่บ้านอาจจะไม่เอื้อต่อการรักษาตัวอยู่ที่บ้านนั่นเองนะคะ